สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ เจ็ดสิบ รายชื่อเล่นลูกสาว สองพยางค์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรปอปลาค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะคะ เชิญชมค่ะ ปูเลปิ่นทิพย์ ปาลี ปลาทอง ปอแก้ว ปุญญา ปั้นดาว ประแป้ง ปอเปี๊ยะ ปลาวาน ปอปลา ปลาดาว ปักเป้า ปานใจ เปล่งปลั่ง ปิ่นแก้ว ประกาย ป่อปั้น แป้งหอม ปัจจัย เป็นใหญ่ เป็นปลื้ม ปัญจะปัดเป่า ปุยฝ้าย ปั้นเจ๋อ ปราดเปรียว ปามมี่ เปรมา ปานวาด เป็นไทย ปันผล ปรางทอง แป้งร่ำ ปรยา เปรมปรี ปิโย โปรดเถิด ปาตี้ ปางหวัน ปุยนุ่น ปรนเปรอ ปีใหม่ ปลูกรัก โป๊ะเชะ ปูซาน ปางอุ๋ง ปานทิพย์ ปลอบขวัญ แป้งมี่ ปาวา ปาหนัน ปานจัน ปีเย่ ปุยไหม ปักกิ่ง ปรางฉาย ปั้นหยา โปรดปราณ ปรียา แป้งจี่ ปอมปอม ปันหยี ป๋อมแปม ปรีดา ปัญจาบ ปาเต๊ะ เปียโน ปุยเมฆ ป่อเช่ ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพิทิพย์กับรายชื่อใหม่ๆนะคะ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ